ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้เห็นเม็ดยาสีแดงจำนวนหกเม็ดลอยออกมาจากเตาปรุงยาสีทองคำหลิวปี่ก็ถึงกับยืนตัวแข็งราวกับถูกผีหลอกยังไงอย่างนั้น หากว่าเตาปรุงยาสีทองมีหมูเป็นๆลอยออกมาหกตัวเขาจะไม่รู้สึกตกตะลึงเท่านี้เลยทว่าเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนที่เฉินเซี่ยงได้กลั่นปรุงถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับเขา ซึ่งหลิวปี่สามารถระบุได้ทันทีว่าเม็ดยาของเฉินเซี่ยงทั้งหกเม็ดล้วนมีคุณภาพระดับราชันและบางทีมันอาจดีกว่าเม็ดยาคุณภาพราชันที่เขาเคยพบเห็นเสียด้วยซ้ำ ภายในวัฏจักรมารฝันเม็ดยาที่ผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยาจำเป็นต้องเรียนรู้ก็เม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนซึ่งคุณภาพของเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนยังสามารถใช้จำแนกบุคคลที่มีพรสวรรค์ได้ ในปัจจุบันหลิวปี่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนในคุณภาพปานกลางเท่านั้น หากว่าหลิวปี่สามารถกลั่นปรุงเม็ดไทยฉาเทียนในคุณภาพสูงกว่าเดิมได้ก็จะทำให้เขามีสถานะสูงขึ้น ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเขาพยายามกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนให้มีคุณภาพสูงขึ้น แต่จนถึงปัจจุบันเขาก็ยังทำไม่สำเร็จ ถัดจากคุณภาพระดับปานกลางจะเป็นคุณภาพระดับสูงและคุณภาพระดับยอดเยี่ยมซึ่งเม็ดยาระดับราชันอยู่เหนือกว่านั้น ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาแห่งวัฏจักรมารฝันมีน้อยคนจะบรรลุเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ฉะนั้นคงไม่ต้องพูดถึงผู้บรรลุเม็ดยาคุณภาพระดับราชันเสียด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้สาเหตุที่ทำให้หลิวปียืนตะลึงตัวแข็ง เสี่ยวเฉินผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาวัฏจักรท้าพิภพสามารถทำเหมือนกับเจ้าได้ทุกคนหรือไม่ หลิวปีกล่าวถามขณะมองดู มองดูเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนทั้งหกเม็ดค่อยๆลงจอดบนฝ่ามือของเขาอย่างช้าๆ ข้าไม่รู้ว่าคนอื่นสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนได้หรือไม่ แต่แน่นอนว่าข้าสามารถกลั่นปรุงได้ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มท่านปู่หลิวเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนของข้าผ่านการทดสอบหรือไม่ เจ้าจะต้องพักอยู่ในแท่นบูชาจันทราโอสถ เม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนที่เจ้ากลั่นปรุงนั้นดีเลิศหากเป็นฝีมือข้ากลั่นปรุงอย่างมากที่สุดก็จะกลั่นปรุงได้ครั้งละสองเม็ดยาทว่าเจ้ากลับทำได้ครั้งละหกเม็ดยาอีกทั้งยังมีคุณภาพสูงมาก หลิวปีกล่าวเสี่ยวเฉินปัจจุบันเจ้าพักอยู่ใด ในยามนี้หลิวปีกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะหายตัวไปเมื่อกลับไปยังที่พัก ข้าเพิ่งได้รับเอกสารสิทธิ์ที่พักจากแท่นบูชาจันทราอัศนี เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับนำเอกสารสิทธิ์ที่พักออกมาแสดง เอาเป็นว่าเจ้าพักอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน ข้าตาต่ำจริงๆที่คิดว่าเจ้าไม่รู้วิธีปรุงยาแท้จริงแล้วกลับเป็นข้าที่ไม่ประสาอะไรเลย หลิวปีหัวเราะเยาะตนเองสมควรแล้วที่ข้าเป็นเพียงเถ้าแก่กิจการเม็ดยา ท่านปู่หลิวข้าอยากจะลองกลั่นปรุงเม็ดยาชนิดอื่นๆของวัฏจักรมารฝัน ดังนั้นข้าจะอยู่ที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงถามว่าจริงสิท่านปู่หลิวท่านรู้จักแร่พลังงานที่เรียกว่ามุกนภาหรือไม่ เกาะมังกรแดงเต็มไปด้วยแร่พลังงานชนิดนี้แต่ข้าไม่รู้ว่าต้องใช้มุกนภาจำนวนเท่าไหร่จึงจะเทียบได้กับเหรียญผลึกสวรรค์หนึ่งเหรียญ หลิวปี่เป็นนักธุรกิจ ดังนั้นเขาจึงรับรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังต้องการสิ่งใด หากเจ้าต้องการกลั่นปรุงเม็ดยาชนิดอื่นๆก็ไม่จำเป็นต้องลำบากขนาดนั้นปัจจุบันเจ้าถือเป็นสมาชิกแท่นบูชาจันทราโอสถ ฉะนั้นเจ้าจะได้รับสมุนไพรจากพวกเรานอกจากนี้เจ้ายังจะได้รับเหรียญผลึกสวรรค์พร้อมด้วยทรัพยากรชนิดอื่นๆที่จำเป็น กล่าวจบหลิวปี่ก็นำโสมเทียนเยี่ยนออกมานี่คือวัตถุดิบของเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนเจ้าลองกลั่นปรุงมันดูก่อน หลิวปี่ต้องการทดสอบดูว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนได้ในระดับใด เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมกับรับโสมเทียนเยี่ยนจากหลิวปี่ เขานำโสมเทียนเยี่ยนใส่ลงไปในเตาปรุงยาและลงมือทำการสกัดกลั่นทันที เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงกลั่นปรุงปรูด้วยความผ่อนคลายเหมือนเช่นเคยหลิวปี่ก็รู้สึกอิจฉาอย่างลับๆเป็นเพราะการแสดงออกของเฉินเซี่ยงดูไม่ได้เป็นการเอาจริงเอาจังอย่างไรแต่หากเป็นนักปรุงยาคนอื่นๆก็จะต้องจดจ่ออยู่กับเตาปรุงยาอย่างเอาเป็นเอาตาย เสี่ยวเฉินครั้งนี้มันแตกต่างกับการกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนหรือไม่อย่างไร หลิวปีกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น ก่อนหน้านี้หลิวปีได้พบเจอคนที่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนได้ดีมาก แต่เมื่อกลั่นปรุงเม็ดหยวนเทียนเยี่ยนกลับได้ผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังดังนั้นเขาจึงกังวลว่าเฉินเซี่ยงอาจเป็นเช่นเดียวกับใครคนนั้น ข้าคิดว่าไม่มีความแตกต่าง เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างสบายสบาย ไม่เลวเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่มหากเจ้ากลั่นปรุงเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนได้สำเร็จ เจ้าจะถือเป็นรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นของวังอสุนีบาต หลินปีกล่าวอันที่จริงมีนักปรุงยานยาคนจะบรรลุการกลั่นปรุงเม็ดยาฉีเทียนเยี่ยนได้ตั้งแต่วัยเยาว์ ฉะนั้นคงไม่ต้องพูดถึงการกลั่นปรุงเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนเสียด้วยซ้ำ ปัจจุบันหลิวปีกำลังคิดว่าต่อให้เม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนที่เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงจะมีคุณภาพระดับต่ำแต่จะไม่มีรุ่นเยาว์คนใดในวังอสุนีบาตสามารถเทียบฝีมือกับเขาได้ ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็เปิดฝาเตาปรุงยาในครั้งนี้มีเม็ดยาลอยออกมาสี่เม็ดโดยทุกเม็ดสะท้อนประกายแสงระยิบระยิบและมันหมายถึงเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนคุณภาพระดับราชัน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนที่เขากลั่นปรุงด้วยเตาปรุงยาอื่นๆจะมีคุณภาพต่ำกว่าเม็ดยาที่กลั่นปรุงด้วยเตาเทพท้าพิภพเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนสี่เม็ดนี้ได้ทำให้หลิวปี่ต้องยืนตะลึงไปอีกครั้ง การกลั่นปรุงครั้งเดียวโดยได้รับเม็ดยาหยวนเทียนเยี่ยนคุณภาพระดับราชันจำนวนสี่เม็ดต่อให้เป็นปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราโอสถก็ยังไม่อาจทำเช่นนี้ได้ นอกเหนือจากประเด็นข้างต้นแล้วหลิวปียังตระหนักดีว่าเฉินเซี่ยงยังเหนือกว่าปรมาจารย์ฐานจู้ในแง่มุมความเร็วของการกลั่นปรุง หลิวปีต้องพยายามระงับความตื่นเต้นเอาไว้เพราะปัจจุบันเขาพบว่าตนเองบังเอิญค้นพบสมบัติวิเศษเข้าให้แล้วและหากเขารายงานไปยังปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราโอสถก็จะมีความดีความชอบอย่างแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าปรมาจารย์ฐานจู้จันทราโอษจะต้องรีบแจ้งเรื่องของเฉินเซี่ยงให้องค์หญิงผู้เป็นปรมาจารย์ ปรมาจารย์ฐานจู้จันทราอัศนีได้รับรู้ แม้เฉินเซี่ยงจะไม่ใช่ชาวสวรรค์มารฝันแต่หลิวปี่รู้สึกว่าเฉินเซี่ยงจะต้องได้รับความสำคัญจากแท่นบูชาจันทราอัศนีเพราะเฉินเซี่ยงอาจนำมาซึ่งความก้าวหน้าครั้งใหญ่ของแท่นบูชาจันทราอัศนี เสี่ยวเฉินข้าจะพาเจ้าไปยังที่พักก่อน หลิวปี่กล่าวข้าจำเป็นต้องรายงานเรื่องของเจ้าไปยังปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราโอสถเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับสถานะของเจ้าในแท่นบูชาจันทราโอสถเพราะข้าคิดว่าเจ้าสมควรได้รับสถานะสูง หลิวปี่นำพาเฉินเซี่ยงไปส่งที่ห้องพักอันหรูหราก่อนจะรีบไปที่ห้องสื่อสารระยะไกลเพื่อติดต่อกับปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราอัศนี ยามนี้เฉินเซี่ยงนั่งเล่นอยู่ในห้องพักโดยกำลังครุ่นคิดถึงวิธีการรวบรวมมุกนภาจากแท่นบูชาจันทราโอสถ แน่นอนว่าเขาจำเป็นต้องดำเนินแผนการเดิมและนั่นคือการปิดกั้นประตูมิติด้วยกระจกเทพหกวิถีเพื่อสร้างข้อต่อรองกับเผ่าสวรรค์มารฝัน เบื้องต้นเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องขับไล่เผ่าสวรรค์มารฝันออกไปจากเกาะมังกรแดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังของวังอัคคีมารฝัน สำหรับกองกำลังวังอสุนีบาตมารฝันเฉินเซี่ยงได้สัมผัสกับตนแล้วว่าคนเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนโยน จึงมีความเป็นไปได้ที่กองกำลังวังอสุนีบาตมารฝันจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในเกาะมังกรแดง ผ่านไปไม่นานหลิวปี่ก็กลับมายังที่พักของเฉินเซี่ยง เสี่ยวเฉินปรมาจารย์ถันจู้บอกว่าจะรีบมาพบเจ้าเชื่อว่าเจ้าจะได้รับตำแหน่งที่คู่ควร หลิวปี่กล่าวอย่างตื่นเต้นเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าอาจได้เป็นปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราโอสถคนที่สอง ท่านปู่หลิวข้าเป็นคนนอกอย่างไรกันที่ข้าจะได้รับตำแหน่งสูงส่งเช่นนั้น เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อย คนนอกแล้วยังไง ต้องบอกเลยว่าพวกเราไม่ได้แบ่งแยกเรื่องเชื้อสายหรือชาติพันธุ์ หลิวปีกล่าวยิ้มยิ้มอันที่จริงยังมีคนจากวัฏจักรอื่นเข้าร่วมแท่นบูชาจันทราอัศนีเพียงแต่เจ้ายังไม่ได้พบเห็นพวกเขาก็เท่านั้น และแล้วเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่าเหตุใดเยี่ยนชิงจึงแนะนำให้เขามาที่แท่นบูชาจันทราอัศนีแห่งนี้แท้จริงก็เป็นเพราะที่นี่ให้การต้อนรับผู้คนจากวัฏจักรอื่นอีกทั้งยังให้การปฏิบัติอย่างเสมอภาค ท่านปู่หลิวปรมาจารย์ฐานจู้ของท่านเป็นคนอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มข้าต้องการรู้เอาไว้ก่อนเพื่อจะได้วางตัวถูก หลิวปียิ้มอย่างเขินอายเสี่ยวเฉินอันที่จริงข้าเองก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับปรมาจารย์ฐานจู้สักเท่าไหร่ ดังนั้นข้าจึงไม่รู้เกี่ยวกับบุคลิกของปรมาจารย์ฐานจู้สำหรับผู้ที่มีการติดต่อกับปรมาจารย์ฐานจู้เป็นประจำสมควรเป็นนักปรุงยาระดับสูง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงพยักหน้าว่าแต่เท่าที่ท่านได้สัมผัสท่านคิดว่าปรมาจารย์ฐานจู้เป็นคนอย่างไร เฉินเซี่ยงกังวลว่าปรมาจารย์จู้จะเป็นคนถือตัวซึ่งเขาไม่ต้องการติดต่อกับคนที่ถือตัวสักเท่าไหร่ จากที่ข้าได้ติดต่อและพูดคุย นางก็เป็นเหมือนผู้หญิงทั่วๆไปหลิวปีกล่าวเสี่ยวเฉินอันที่จริงเจ้าไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นเจ้าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ข้าเชื่อว่าปรมาจารย์ฐานจู้จะต้องเอ็นดูเจ้าอย่างแน่นอน ปรมาจารย์ฐานจู้เป็นผู้หญิงหรอกหรือ ดวงตาของเฉินเซี่ยงพลันส่องประกายหากปรมาจารย์ฐานจู้เป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งและมีความสามารถเขาก็ต้องการให้นางเข้าร่วมกับวังเทียนมู่ ใช่แล้วแต่ข้าไม่รู้หรอกว่าหน้าตาของนางเป็นเช่นไรหลิวปีกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าเป็นเพียงเถ้าแก่กิจการเม็ดยาจึงแทบไม่มีเรื่องให้ต้องเข้าพบปรมาจารย์ถันจู้ ปัจจุบันนางอยู่ในแท่นบูชาจันทราโอสถหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ นางสมควรอยู่ที่แท่นบูชาจันทราอัศนีหลิวปีกล่าวอันที่จริงปรมาจารย์ฐานจู้ของที่นี่มักเป็นหญิงสาวเสียส่วนใหญ่หลายๆคนต้องทำงานให้กับองค์หญิงจึงไม่ค่อยอยู่ประจำที่แท่นบูชาของตนเอง เฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้เขารู้สึกว่ากองกำลังแท่นบูชาจันทราอัศนีมีความเหมาะสมที่จะติดต่อกับวังเทียนมู่และดินแดนร้อยบุปผาอย่างยิ่ง สมาชิกดินแดนร้อยบุปผาหลายคนเพิ่งถูกส่งตัวมายังอาณาเขตชั้นเซียนและด้วยการมาของเผ่าปีศาจมารฝันกับเผ่าสวรรค์มารฝันก็สมควรทำให้สมาชิกดินแดนร้อยบุปผายังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันได้ ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงมีความคิดว่าจะให้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญดินแดนร้อยบุปผากับวังเทียนมู่ทำการติดต่อกับกองกำลังแท่นบูชาจันทราอัศนีเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆและหาวิธีรับมือกับหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา เสี่ยวเฉินหากเจ้ามีสถานะสูงบางทีเจ้าก็อาจได้เห็นโฉมหน้าของปรมาจารย์ถันจู้ก็เป็นได้หลิวปีกล่าวนอกจากนี้เจ้ายังอาจได้เข้าเฝ้าองค์หญิงอีกด้วยจริงสิเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าอย่าลืมพูดถึงข้าต่อหน้าองค์หญิงเชียว ท่านปู่หลิวท่านเคยเข้าเฝ้าองค์หญิงหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เถ้าแก่อย่างข้าจะมีโอกาสเข้าเฝ้าองค์หญิงได้อย่างไร ต้องบอกเลยว่าองค์หญิงของพวกเราเป็นราชธิดาของราชันอสุนีบาทมารฝันและที่สำคัญนางมีศักยภาพมากพอที่จะได้เป็นราชัน หลิวปีกล่าวด้วยความปรีชาสามารถของนางข้าเชื่อว่านางจะกลายเป็นราชันที่แข็งแกร่ง การเป็นราชันมีข้อได้เปรียบอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานะในขุมกำลังเผ่าสวรรค์มารฝัน ผู้เป็นราชันจะได้ครอบครองแท่นบูชาหลวงแน่ละว่าแท่นบูชาหลวงมีข้อได้เปรียบเหนือมหาแท่นบูชาในทุกด้านอีกทั้งยังมีขนาดใหญ่ก็ว่ามหาแท่นบูชาหลายเท่าหลิวปีกล่าวข้ารู้เกี่ยวกับแท่นบูชาหลวงไม่มากนักเป็นเพราะไม่มีใครผ่านการทดสอบราชันมานานแล้วและปัจจุบันเผ่าสวรรค์มารฝันมีราชันเพียงสิบองค์เท่านั้น การทดสอบราชัน เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วการทดสอบเป็นอย่างไรหรือ ราชันทั้งสิบได้รับการสถาปนาจากสมาชิกราชวงศ์คนอื่นๆว่ากันว่าการทดสอบก็คือการสังหารสมาชิกระดับสูงของหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาหลิวปีกล่าวลดเสียงนี่ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะสามารถทำได้ ดังนั้นสิบราชันวันมารฝันจึงเป็นบุคคลที่ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัย ในกรณีนี้องค์หญิงที่ได้เป็นมหาปรมาจารย์ฐานจู้ก็เป็นเพราะความสามารถของนางใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ถูกต้อง องค์หญิงได้สังหารผู้เชี่ยวชาญจากหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ดังนั้นนางจึงได้รับแท่นบูชาจันทราอัศนีเป็นรางวัลตอบแทน ต้องบอกเลยว่าราชันอสุนีบาตมารฝันมีทายาทมากมายแต่ไม่มีใครได้เป็นมหาปรมาจารย์ฐานจู้เหมือนกับองค์หญิงหลิวปีกล่าวด้วยสีหน้าสรรเสริญสถานะและตำแหน่งที่องค์หญิงได้รับล้วนมาด้วยความสามารถของนางทั้งสิ้น ว่ากันว่านางเคยถูกหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาปิดล้อมแต่นางก็สามารถรอดมาได้ ตำแหน่งสถานะขึ้นอยู่กับความดีความชอบอย่างนั้นสินะ ไม่เลวทีเดียวต่อให้เป็นเชื้อสายชนชั้นสูงหรือชนชั้นราชวงศ์ก็มีสิทธิ์ได้รับความดีความชอบเท่าเทียมกันใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยวกล่าวถาม ใช่แล้ว แต่เดิมราชันอสุนีบาตมารฝันเป็นเชื้อสายชนชั้นล่าง หลิวปีลดเสียงเป็นกระซิบหลายคนรู้เรื่องนี้แต่ไม่มีใครกล้าซีซัวพูดเพราะอาจเป็นการยั่วยุองค์ราชัน ราชันอสุนีบาตมารฝันมาจากชนชั้นล่างเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจ น่าเสียดายที่ข้าไม่เคยพบเห็นองค์ราชันข้าปรารถนาจะได้เข้าเฝ้าเขาสักครั้ง หลิวปีกล่าว เฉินเซี่ยงเคยพบเจอราชันอสุนีบาตมารฝันมาแล้ว และในเวลานั้นเขารู้เพียงว่าชายคนนี้มีความแข็งแกร่งแต่ไม่ได้รู้ถึงพื้นเพเดิมว่าเป็นชนชั้นใด ในระหว่างนั้นก็ได้มีเด็กหนุ่มมาเคาะประตูห้องพักของเฉินเซี่ยง เท่าแก่ปรมาจารย์ฐานจู้มาที่นี่แล้ว เด็กหนุ่มตะโกนอย่างตื่นตระหนก ข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ หลิวปีออกอาการประหม่าในทันทีเสี่ยวเฉินเจ้ารอที่นี่ก่อน เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าและนั่งรออยู่ในโถงห้องพัก หลิวปีออกจากห้องไปได้สักพักก็กลับเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวในชุดคลุมสีทองสง่างาม แน่นอนว่านางก็คือปรมาจารย์ฐานจู้แห่งแท่นบูชาจันทราโอสถ ซึ่งปัจจุบันนางสวมใส่หน้ากากสีทองปิดบังใบหน้า ปรมาจารย์ฐานจู้มีส่วนสูงมากกว่าเฉินเซี่ยงเพียงเล็กน้อยคู่ดวงตาเฉียบคมโดยให้ความรู้สึกราวกับว่าจะสามารถมองทะลุความคิดของฝ่ายได้ ทันทีที่ได้พบปรมาจารย์จู้จันท่านโสธรมาเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่านางมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและสมควรมีพลังฟู่หยวนปริมาณมากกว่าเชื้อสายราชวงศ์ทั่วๆไป จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ต้องประหลาดใจอย่างลับๆเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคย เขาพยายามขบคิดอย่างถ้วนถี่ก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นความรู้สึกเดียวกับครั้งแรกที่พบเจ้อเยี่ยนชิง ในครั้งนั้นเขาได้พบเห็นกายที่สองของเยี่ยนชิงซึ่งปรมาจารย์ฐานจู้จันทราโอษทำให้เขารู้สึกแบบเดียวกัน ดูเหมือนว่าปรมาจารย์ฐานจู้จันทราโอสถจะมาที่นี่ด้วยกายที่สอง ทักทายปรมาจารย์ฐานจู้ เฉินเซี่ยงหยุดความคิดฟุ้งซ่านและทำความเคารพปรมาจารย์ฐานจู้ ทักทายชายตัวน้อย มนุษย์ในอาณาเขตชั้นเซียนเป็นเหมือนกับเจ้าทุกคนหรือไม่ ปรมาจารย์ฐานจู้กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อาณาเขตชั้นเซียนมีผู้คนมากมายแน่นอนว่าไม่มีใครเหมือนกับข้าเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ควรมีชื่อเสียงโด่งดังพอจะบอกได้หรือไม่ว่าชื่อเสียงของเจ้าประมาณใด นางกล่าวพร้อมกับผายมือให้เฉินเซี่ยงนั่งลง น้องชายไม่อาจตอบคำถามของพี่สาวได้ที่สำคัญอาณาเขตชั้นเซียนมีความกว้างใหญ่ไพศาล เฉินเซี่ยงกล่าว น้องชายตัวน้อยข้าได้เห็นเม็ดยาที่เจ้ากลั่นปรุงแล้วแต่ข้าต้องการให้เจ้าแสดงการกลั่นปรุงต่อหน้าข้าปรมาจารย์ฐานจู้กล่าวหากทักษะปรุงยาของเจ้าเป็นที่ยืนยันแก่ข้าข้าก็จะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นปรมาจารย์ฐานจู้คนที่สองแห่งแท่นบูชาจันทราโอสถ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ